ที่มีข้างล่างนะคะเอาไปครับอ่า
ครับไปไปได้ทางได้นะครับนะ
ซึ่งวิธีอื่นๆวิธีอะไรมาที่เราทำอยู่ที่เราขอคิดแล้ววิธีอื่นเอามาสำหรับผู้บรรยายชาวบ้านในอยู่ที่นั่นเราคิดว่าเราจะได้วิธีการเก่งๆต่อไปแนะนำสวนมะพร้าวอื่น
ใช่ มีมีไหมครับที่ว่าใช้เนื่องจากนี้เราทำไม่ได้เขียนเลยเดี๋ยวนะผมนะ
ใส่เกลือ
ใช้เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือทำไมนี่นี่นี่คิดว่าใส่เกลือต่ออะไรคะ
ใส่เกลือ ป้องกันตัวอ่อนนะคะในการ
ใส่ใส่ตรงไหนที่โคนที่ยอเลย
ใส่แค่ที่ยอดที่ยอดที่ยอดเวลามีพวกเอ่อไอ้ตัวดวงอะค่ะถ้าเราเห็นตัวดวงมันบิน
อ๋อ แสดงว่า
แต่ถ้าเป็นเขตอื่นนั่น
อาจจะใช้อีกตัวนึงไม่ใช่ตัว
ก็ใส่เกลือ
อ่านั่นเกลือ
นี้นะ
อ่า
มันลดติดลบ
ไม่ใช่ถ้าไม่มีที่ตัวนึงมันจะ
อ่าลูกเองโอเคอันนี้
อ่า
อันนี้ยังไม่รับรองแต่สามารถเอาไป
ปัญญาชาวบ้าน
ศึกษาทำได้ค่ะเพราะว่าจริงๆทุกอย่างมันมี
ไปเป็นโรคทำได้นะ
ต้อง
สองด้านถ้ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อว่ากำจัดศัตรูพืชนั้นเราต้องดูผลกระทบในระยะยาวโดยไม่ใช่ว่าใช้ได้แต่ว่าให้พิจารณาเองว่าใช้มีประโยชน์มากกว่าโทษมาแค่นั้นเองพอดีมันมันมีทั้งประโยชน์และโทษแค่นั้นเองค่ะ
ต้องโรยเกลือ ใช่ มันจะบอกปริมาณการใส่
พี่
อ่า
ด้วย
อย่างนี้อย่างนี้งั้นใส่เกลือตรงสารสกัดก็ได้นะพี่
อ่าโอเคค่ะ เกลือไม่ใช่สารสกัดค่ะจริงๆมันเป็นวิธีเมื่อกี้ที่ทำคืออยู่ในวิธีอื่นๆนะคะที่ว่า
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะพี่
เอ่ออ่าที่สร้างเพิ่มเติมนะคะ
โอเคหายข้องใจแล้ว
อ่ะต่อไป อาการนี้ก็คือเอ๊ะ เอ๊ะอ่ะอันนี้นะครับ เลขไหนตัวนี้
แมงดำหนาม
มาเลงลำดา
น้ำหนักมะพร้าวโอเคค่ะจะกินตั้งแต่ดวงยังไม่ฟรีเลยก็จะดูดกินดูดกินดูดกินพอยอดปีคือกลายเป็นม่วงงอกแล้วอ่า
อืม
เราจะไม่เรียกประโยชน์สี่นะเราเห็นว่ามีใครว่างยามาไม่ได้ตัว
อ่า
เออ
จัดการมัน
อืม
ได้
จัดการ
มา
งานเลยนี่ถ้าเขา
คือ
อ่าส่วนใหญ่
เชื่อ เพราะเราก็พวกเราไปเจอเยอะ
มันแรงจะมา นาร้อนร้อน
ดูแล
ดูแรงสักนิด
ดูแลนะครับ
นะคะก็คือเราก็ต้องอย่าโป้งไม่แน่นแล้วก็ ดูมันบ่อยๆสักนิดเองนี่ก็คือ มีมันเป็นวิธีปฏิบัติที่เราควรทำอยู่แล้วนะคะก็คือถึงถ้าเจอเล็กๆน้อยๆตัดตรงนี้เลย
อืม อืมจริงด้วยพี่
ปีแรกถ้ามีก็คือตัดเลยเอาไปเผาเลยเพราะว่านี่สำหรับจำนวนประชากรได้
จริง อืม
สองถ้าไม่อยากตัดหรือว่าคิดว่ายังมีลงเรือที่หยอดลงไปเลยใช่บิวเรียอะไรเมตาเลเซียมก็ได้
ไม่ต้องเรื่องก็ได้ลากยอดเลย
ในในชีววิธีนะคะหรือว่าถ้าใช้หมด
นะ
ก็คือผู้ละลายโดน
ปล่อยปล่อยแตนได้ไหมปล่อยแตน
ปล่อยแตนมันจะมีแตนเบียนตัวนั้นแตนเบียนอยู่ข้างล่างหาเนี่ยแน่ก็เรียกว่าแตนเบียนแมลงดำน้ำมะพร้าวถ้าชื่อภาษาอังกฤษคือแตนเบียนเตตาซีคัสหรือว่าแตนเบียนซีโคเรนไม่ต้องไปจำค่ะ
จ้ะไม่ต้องจำชื่อมันนะครับนะเพราะว่าเอาแตนเบียนเม็ดน้ำก็เนาะ
เออ อ่าถึงจะ มีอะไรรู้ไหมคะทำอะไรนะ ที่เราใช้ ลูกเม็ดนะไหม
อ๋อลูกหมิ่นก็
อ่า
เดี๋ยว
ใช้ได้เหรอ
เกลือได้ไหมเกลือได้ไหม
เกลือไม่ค่อยได้แต่ลมเม้นได้
อ่า โลเมนค่ะจริงๆโลเมนก็ไม่ได้มีการรับรองว่าสามารถใช้ได้แต่เกษตรกรส่วนใหญ่บอกว่ากลิ่นมันจะช่วยได้ได้ใน
ไอ้พวก
อ๋อ
ระยะนึงเท่านั้นนะคะที่จะอันนี้
อ๋อ
ผ่อนเหล้า
ที่หน้าเอง
เขากำลังเรื่องเร็วนะมันเนาะ
ค่ะ
ลงทุนหน่อย
อ่ะ
อ่า
ต่อไปก็ต่อไปเนาะ อ่ะ ไอ้นี่แม่งอะไรเนี่ย
นอนใช่ นอนใช่
นอนใจไหมคะ
นอนใช่
อ๋อใช่มีชื่อ
สื่อสื่อภาษากลางเนี่ย
ชื่อ ชื่อภาษากลางมีไหม
ดวงเนี่ย
ดวงไหนดวงไหน นี่นอกกันได้ป่ะ
เออดวงเนี่ยดวงไม่งัว
ดวงแม่อ่า ดวงแม่วัว
ดวงไหนดวงครับ ตัดดวงกันแม่ง
ปกติค่ะพวกนี้มันจะทำได้ มันไม่ได้กินนะมันแค่มาหาตั้งผสมพันธุ์มันก็เลยมาจอจอผสมพันธุ์เสร็จมันจะไปวางไข่
จอ ไถ
ในกองมูลสัตว์กองอินทรีย์วัตถุในแปลงเรา
อืม
คือถึงที่อย่างในทางกลับกันเราจะป้องกันด้วยการกิจกรรมก็คืออย่าวางกองเกลือในแปลง
ครับ
สูงสูงไม่ใช่ว่าห้ามว่างนะเกลี่ย
เกลียนั่นคือเดี๋ยวนี่มีคนเกลียคิ้วอะไรอย่าง
ให้ อ่า แต่ว่ากินที่ทอง
อ่าที่ชอบ
อืม
ก็คือเกลี่ยให้ ความชื้นมันถอยว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปมันจะไม่วางไข่นะคะแล้วก็
อ๋อ
สองก็คือวิธีผลถ้าผมรูนี่ห้าแล้วแกนเย่งเย่งเย่งเข้าไปก็คือทำลายได้มีคนเยี่ยแต่ไม่รู้ไม่รู้ที่อะไรนะคะแล้วก็
ครับ โลโลใช่ไหมโล
อ่า
โล
ถ้าที่ว่าวิธีก็คือใช้ เมทานีเซียมทำกองรอได้
ครับ
อ่า